สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกๆคนวันนี้นะคะ ลูกค้าเจ้นะคะรถ Altis 2019 ค่ะรถ Altis 2019 นะคะ มาเปลี่ยนดุมล้อหน้าลูกค้าที่ใช้รถ Altis 2019 อะค่ะ ชอบจะบ่นกับเจ้ว่าดุมล้อหน้า Altis 2019 มันไม่ค่อยทนเนาะแต่ติดรถมาอันนี้ติดรถบ่อ้าย ติดรถมาก็ประมาณ 2 ปีนะคะ ลูกค้าบอก 2 ปี แต่ว่าถ้าเป็น NSK ตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ถึง 2 ปี แต่ NSK เนี่ย NSK ตัวนี้กับตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ติดรถมาเป็น NSK นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น NSK Thailand นะคะ ถ้าเป็น Toyota เนี่ยติดรถมาเนี่ยถ้าพี่ๆเบิก Toyota เลยเนี่ยก็จะลูกนึงก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าพี่ๆใช้เป็น NSK Thailand ตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,800 บาท ประหยัดลงมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าคุณภาพเหมือนกันไหมคุณภาพเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราซื้อติดรถมาเนี่ยพี่ๆอาจจะมองว่าเอ้ยมันใช้ได้ตั้ง 2 ปีกว่า แล้วเวลาที่เราซื้อเนี่ยทำไมเจ๊บอกว่าเหมือนกันทำไมแบบว่า ทำไมใช้ได้ระยะทางแบบไม่เท่ากันสั้นลงมานะคะ เพราะว่ารถเราอ่ะมันก็อายุของรถเรามันก็มากขึ้นเหมือนกันนะคะพี่ๆนะอ่ะดุมล้อหน้านะคะ ยี่ห้อ NSK ค่ะ เทียบเท่ากับของแท้ติดรถเลยค่ะ Altis 2019 ค่ะ